สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแห่ซูมชัดๆหมาก-คิมตอกย้ำเมาสะบั้นรัก7ปีเคลื่อนไหวแล้วเลิกกัน รักกันอยู่ดีๆก็มีแอคเคาหลุมหรือที่หลายคนเรียกว่าแอคเคาปลอมสร้างขึ้นมาเมาเรื่องราวความรักระหว่างพระเอกหนุ่มหมาก ปริญและหวานใจคิมเบอร์ลี่ว่าทั้งคู่สะบั้นรักเพราะอาถรรพ์รัก7ปีแถมยังอธิบายเรื่องราวปัญหาของทั้งคู่เป็นฉากๆยิ่งกว่าในละครซึ่งล่าสุดในเพจเจ๊มอย108เผยภาพหมาก-คิมที่กำลังทานอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่งแบบไกลๆพร้อมกับซูมชัดๆให้เห็นแบบเต็มๆตาแม้ภาพจะเบลอแต่ก็ยังพอเดากันได้ว่าทั้งคู่ยังรักกันดีหากย้อนดูใน IG Story ของสาวคิมเบอร์ลี่จะเห็นว่าเธอกำลังไปทานกุ้งเผาในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งแถมยังโพสต์ภาพของตนเองในบรรยากาศเดียวกับสถานที่ท่องเที่ยวใน IG Story ด้านทาง IG ของแฟนหนุ่มหมากโพสต์ Story ไปกินกุ้งเผาเช่นกันแม้จะไม่ได้ถ่ายมุมเดียวกันแต่ก็ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าไม่ได้สะบั้นรักอาถรรพ์7ปีอย่างที่แอคเขาหลุมเขาเมาส์กันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ